สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยกับสิพาท่านผู้ชม ไปติดตามตัวเลขความฝัน กับคุณแม่บัวสอนเนาะค่ะเนาะคุณแม่บัวสอนก็เป็นอีกคนหนึ่งค่ะ ที่อยู่บ้านช่องเมฆอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีเนาะค่ะเนาะคุณแม่บัวสอนเพิ่นก็เป็นอีกคนหนึ่งที่นั่งสมาธิ แล้วก็ ถือศีลเนาะค่ะเนาะถือศีลเขาวัดเขาว่าค่ะ ก่อนนอนทุกเทื่อกะสิกราบพระภาวนาก่อนเนาะค่ะเนาะค่ะ และ คุณแม่บัวสอนนี่เพิ่นก็ว่า เพิ่นนั่งสมาธิเนาะค่ะนั่งสมาธิแล้วเพิ่นเห็นแสง แสงออกปกติถ้าคนนั่งนี่ หลับตา สิเห็นแต่ความมืดเนาะค่ะเนาะสิเป็นดำๆเห็นแต่ความมืดแต่สำหรับคุณแม่บัวสอนนี่ เพิ่นนั่งสมาธิ หลับตาลงเพิ่นสิเห็นเป็นแสงค่ะ เป็นแสงสว่างสีขาว แล้วก็เป็นเป็นคือสีลุงเป็นแสงคือสีลุงเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ แล้วเพิ่นก็ ฝันเนาะค่ะเนาะฝันว่า พระธุดงค์ มาบอกเลขเพิ่นเนาะค่ะเนาะมาให้โจทย์ปัญหาเพิ่นค่ะ โจทย์ปัญหาให้ตัวเลขค่ะ และตัวเลขตัวนั้นสิเป็นตัวใด โจทย์ปัญหานั้นสิเป็นโจทย์ปัญหาแบบใด เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะค่ะเนาะ คุณแม่บัวสอนเพิ่นก็ได้นั่งถ่าอยู่เฮือนเพิ่นค่ะนั่งถ่าเพื่อที่สิได้ เล่าความฝันว่าพระธุดงค์นี่ มาเว้าจังใดกับเพิ่น ให้กับท่านผู้ชมได้รับชมรับฟัง เพื่อเป็นการบ่เสียเวลา สาวนิ้งกับสิพาท่านผู้ชม ไปฟังความฝัน กับคุณแม่บัวสอนพร้อมๆกันกับสาวหนิงเลยค่ะ ไปค่ะ
กับสวัสดีครับคุณแม่บัวสอนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
คุณแม่
คุณแม่บัว
ค่ะ
บัวสอน
สอนครับ
คุณแม่บัวสอน
สวัสดี
ครับ คุณแม่บัวสอนนี่บ่ธรรมดาครับ เอฟ ซี เนาะ เพิ่นก็อยู่ในศีลในธรรมนั่งสมาธิคู่มื้อบ่ครับคุณแม่
จ้ะ จ้ะ นั่งคุมื้อค่ะ
นั่งสมาธิเนาะ
จ้ะ
อันคุณแม่นั่งสมาธินี่เห็นหยังแหน่ครับเว้าสู่ เอฟ ซี เพิ่นฟังหน่อยครับ
มันก็ บ่เห็นหยังแต่ว่ามันเป็นขาวขาวไปน่ะค่ะ
เป็นขาวๆ
จ้ะ เป็นขาวขาว
เป็นขาวๆลอยขึ้นมาเลยบ่ครับหรือจั่งใด
มันเป็น มันเป็นแจ้งไปทางหน้านะ
แจ้งอยู่ข้างหน้าเลย
จ้ะ มันแจ้งขาวไปทางหน้า
อืม
มันบ่มืดนะ
ครับ บ่มืด
จ้ะ
ปกติคนหลับตานี่เห็นแต่เป็นดำๆเลยเนาะ
จ้ะ มันสิแจ้ง ลางเทื่อก็เป็นแบบคือ สายรุ้งไปจั่งซั้นนะ
โอ้เป็นเป็นสีสายรุ้ง
จ้า ลางเทื่อก็เป็นจั่งซั้น
อืม
ลางเทื่อก็เป็นแบบ
ครับ
สิแนมเห็นแบบคือเป็นเหลืองเหลืองคือทองไปจั่งซั้นนะ เรา
เป็นเหลืองๆคือทอง
จ้า แต่มันจะขาวก่อน
ครับ
จ้ะ มันจะเป็นสี
แต่บ่เห็นตัวอันนั้นอันนี้เทวดงเทวดาบ่เห็น
บ่จ้ะ
อืมครับผมเห็นตัวเลขบ่ล่ะครับ
บ่ บ่เห็นจ้ะ
ตัวเลขก็บ่เห็น
บ่ มันจะเป็นขาวขาวแจ้งแจ้งไป
เป็นขาวๆ โอ้ครับ
หลับตามันสิเป็นขาวขาวแจ้งแจ้งไปเลย
อืมบาดนี้อัน
อืม
ใช่ว่าคุณแม่ว่ามีพระธุดงค์มาบอกติบ่
นั่นล่ะเพิ่นมาบอก เพิ่นว่าสี่ห้าเท่าใดเพิ่นว่า
สี่ห้า
จ้ะ
พระธุดงค์นี่มาแต่ไสครับมาบอกนี่
มา เพิ่นมาแต่ในป่านี่แหละ
จำศีลมาแต่ในป่า
จ้ะ
อันเพราะว่า
สี่ห้าเป็นเท่าใดเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
เพิ่นให้ เพิ่นให้เป็นวิธีคูณนะ
เป็นห้า
สี่ห้านี่เท่าใดเพิ่นว่า
สี่หนึ่งสี่สี่สองแปดสี่สามสี่สองสี่ สี่สี่สี่หกสี่ห้ายี่สิบท่อนตัว
จ้า สี่ห้ายี่สิบ อ้อ
เออ
มันก็ถูกเบิดทั้งสามตัวหั้นแหล้ว
สี่ห้ายี่สิบ
แม่น แล้วก็เลยแปลเอาจั่งซี้นะ
เป็นแนวไหนล่ะครับ
ก็แปล สี่ห้าก็ยี่สิบ
ครับ
ยี่สิบบัดเราก็เอาห้าเป็นหลัก
เอาหาเป็นหลัก
เลขสามตัว ห้า ห้าสองศูนย์
ห้าสองศูนย์
จ้ะ ห้าสองศูนย์
หรือว่าสี่สองศูนย์
ห้าสองศูนย์
อ๋อห้าสองศูนย์ก็ได้ครับ
ห้าสองศูนย์
ครับอาจสิเพิ่นมาให้สี่ห้าก็ได้เด้ครับแม่
แม่น แล้วแต่
เดี๋ยวแต่เนาะ
แล้วแต่
อืมเฮาก็กันสี่สองศูนย์ไว้นำเพราะว่าเพิ่นบอกว่าสี่ห้าเป็นเท่าใด
บ่เป็นหยัง แม่น
เนาะครับเพิ่นมามื้อใดครับนี่
สี่ห้า โอ๊ะ มา นี่ล่ะระหว่าง วันที่เก้านี่ล่ะ
วันที่เก้า
จ้ะ
อืมเพิ่นมาเร็วๆนี่เนาะ
จ้ะ
ครับเพิ่นมาเร็วๆนี่ครับ เอฟ ซี ก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับกับคุณแม่บัวสอนของเฮาครับผู้เพิ่นนั่งสมาธิแล้วก็ฝันเห็นพระครับท่านผู้ชมเนาะเด็ดๆครับงวดวันที่สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับมีหยังเพิ่มเติมอีกครับคุณแม่เพิ่นบ่ได้บอกเลขสามตัวบ่ครับ
บ่ เพิ่นบอกแต่แค่นี้ล่ะ เพิ่นว่าให้บวกคูณเอา เพิ่นว่าจั่งซี้
บวกเอา
บวกเอาคูณเอา เพิ่นว่าจั่งซี้
บวกเอาคูณเอาเอามาบวกแล้วเอามาคูณ
จ้า
อืมครับเอาให้ เอฟ ซี ซอยบ่าวแอมเลาะทุ่งเนาะครับเนาะ <laughs> ก็นี่ก็บ่ฮู้คือกันล่ะครับ
จ้า
เอาตามที่คุณแม่บอกล่ะครับท่านผู้ชมประทามีโชคใหญ่ครับ
เทื่อ เทื่อมันหมาน
ครับเทื่อมันหมานครับครับมีหยังอีกครับบาดนี้
บ่มีดอก <laughs> มีเท่านี้ล่ะ
มีซ้ำนี่โอ้ยครับขอบคุณครับสวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับ
จ้า จ้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ คุณแม่บัว
ค่ะขอบคุณ
ขอให้
สอน
ค่
มันหมาน
ขอบคุณ
ะ
เด้อจ้า
ค่ะ
ค่ะก็มาสรุปตัวเลขความฝันของคุณแม่บัวสอนเนาะค่ะเนาะเลขสามตัวเพิ่นค่ะ สี่สองศูนย์ สี่สองศูนย์ เลขสองตัวเพิ่นค่ะ สองศูนย์ สองศูนย์ สี่ห้า สี่ห้า งวดวันที่สิบหกสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ ค่ะ ท่านผู้ชมมักตัวใดชอบตัวใดก็เอาตัวนั้นเนาะค่ะเนาะ เพื่อมีโชคใหญ่กับคุณแม่บัวสอนค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่เขามารับชมรับฟัง คลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภ เฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปัง ร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อ ค่ะ สุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้เฮ็ดคลิปดีๆ มาให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ